บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จมาจากแคว้นกาลิลีถึงแม่น้ำจอร์แดน เพื่อทรงรับพิธีล้างจากยอห์น ยอห์นพยายามชักชวนพระองค์ให้เปลี่ยนพระทัย เขากล่าวว่า ข้าพเจ้าควรจะรับพิธีล้างจากท่าน แต่ท่านกลับมาพบข้าพเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า เวลานี้ปล่อยให้เป็นเช่นนี้ก่อน เพราะเราควรจะทำทุกอย่างตามพระประสงค์ของพระเจ้า ยอห์นจึงยอมทำตาม เมื่อพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างแล้ว เสด็จขึ้นจากน้ำ ทันใดนั้นท้องฟ้าเปิดออก พระองค์ทอดพระเนตรเห็นพระจิตของพระเจ้า เสด็จลงมาเหนือพระองค์ดุจนกพิราบ และมีเสียงจากสวรรค์กล่าวว่า ผู้นี้เป็นบุตรสุดที่รักของเรา เป็นที่โปรดปรานของเรา ข้อคิดจากพระวรสาร ขณะที่นักบุญยอห์นผู้ทำพิธีล้าง เห็นพระเจ้าเสด็จมารับพิธีล้างเหมือนคนอื่น ท่านยอมรับไม่ได้ ทว่าเบื้องหลังคือที่มาแห่งการรับเอากายเป็นมนุษย์ ดังที่นักบุญเปาโลกล่าวในจดหมายถึงชาวฟิลิปปี แม้พระองค์ทรงมีธรรมชาติพระเจ้า พระองค์ไม่ได้ทรงถือว่าศักดิ์ศรีเสมอพระเจ้านั้นเป็นสมบัติต้องหวงแหน แต่ทรงสละพระองค์จนหมดสิ้น ทรงรับสภาพดุจทาส เป็นมนุษย์ดุจเรา ทรงแสดงองค์ในธรรมชาติมนุษย์ ทรงร่วมชะตากรรมมนุษย์ทุกอย่าง เว้นแต่บาป เพื่อเรา เพื่อความรอดของเรา จนพระบิดาทรงต้องยืนยัน ผู้นี้เป็นบุตรสุดที่รักของเรา ทั้งนี้และทั้งนั้นเพื่อเราจะได้เป็นเหมือนพระองค์ในชีวิตแต่ละวัน ดังที่ประกาศกอิสยาห์กล่าวในบทอ่านแรก นำความยุติธรรมให้ทุกคน ไม่ร้องตะโกนหรือเปล่งเสียงดัง ไม่หักไม้อ้อที่ช้ำแล้ว ไม่ดับไส้ตะเกียงที่ริบหรี่อยู่ ไม่หมดหวังหรือท้อใจ